สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ครับผมก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม อ่า ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผม ทุกรายการเลยครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดครับผม ซื้อ สอง องค์ก็ลดเหลือ สี่ร้อย บาท เหมือนเดิมครับผม ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผม มาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม อ่า ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง แอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม หรือว่า อ่า พี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้ว ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เปิดไฟแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับผม จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผม ผมจะค่อยๆส่องให้ดูนะพี่นะ ตรงนี้ก็จะมีที่เขาเลี่ยมแบบอย่างนี้มานะพี่นะตรงมุมนี้ อยู่ในกรอบก็จะส่องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่ นะครับ หมายเลขหนึ่งครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองครับผม นี่ครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองนะครับผม องค์นี้ นี่ครับ หมายเลขสองครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสามครับผม อันนี้จะเป็นพระนางพญาหมายเลขสามนะครับผม นี่ครับหมายเลขสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผม หมายเลขสี่ครับผมองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับผม นี่ครับหมายเลขสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขห้า อันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะพี่นะเนี่ยเป็นพระอุ้มบาทแบบนี้ครับผมเนี่ย หมายเลขห้าครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขหกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นพระซุ้มกอหมายเลขหกครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลขหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดอันนี้เป็นพระลีลาครับผมนี่ หมายเลขเจ็ดครับผมเป็นพระลีลาครับผม อ่า นี่ครับ เป็นพระลีลาครับผมหมายเลขเจ็ดครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขแปดอันนี้เป็นพระนางพญาครับผมนี่ หมายเลขแปดครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขเก้าครับผม นี่ครับหมายเลขเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบ นะครับ นี่จะเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบเอ็ด นี่ครับ จะเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบสองครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสามผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอ่าข้างไข่ปลาครับผมนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดข้างไข่ปลาหมายเลขสิบสี่ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผมนี่ หมายเลขสิบห้าผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผม ครับหมายเลขสิบห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับผมเนื้อผงคุกลักอ่าหมายเลขสิบหกครับผมนี่ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักครับผมหมายเลขสิบหกครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดครับผม เป็นพระสมเด็จอ่าหมายเลขสิบแปดครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม ครับหมายเลขสิบเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นะครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสองครับ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผม จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบสามผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ